แก้ปัญหาด่วนคาร์ราเกอร์ชี้สิ่งสำคัญที่นูเญซต้องปรับเพื่อการเป็นยอดดาวยิง เจมี่ คาร์ราเกอร์ออกโรงแนะนำดาร์วิน นูเญซถึงการเป็นกองหน้าที่ดีหลังจากที่เจ้าตัวพลาดโอกาสสำคัญ ในการยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกเกมที่เสมอกับลูตันทาวน์หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัย มีโอกาสในการยิงขึ้นนำให้กับหงส์แดงหลายครั้ง โดยมีจังหวะที่ยิงจ่อๆไม่ถึงสามหลาข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายทำให้จบเกม เขาโดนวิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งคาร์ราเกอร์ได้แนะนำสตาร์รุ่นน้องรายนี้ว่ามีเรื่องที่น่าชื่นชมมากมายในตัวเขา และเขาก็กำลังจะมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยม แต่เขาก็มีช่วงเวลาที่แฟนบอลมองว่ายังไม่ได้นักเตะระดับท็อปจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเขาต้องเปลี่ยนสถานการณ์เล็กๆน้อยๆเช่นนั้นให้ได้ ไม่ใช่แค่การเพิ่มความเฉียบคม แต่ต้องจบสกอร์ให้ได้ หลากหลายรูปแบบด้วย เขาต้องนำสิ่งเหล่านี้เข้าสู่เกมของตัวเอง และต้องละเอียดกว่านี้ขึ้นอีก ไม่ใช่แค่การวางเท้ายิงทุกครั้งที่ได้โอกาส คาร์ราเกอร์กล่าว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ